ให้โยสวัสดีครับผมเชียร์นะครับพบกับรายการเฮปปี้เดย์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ คุณก็ไม่รู้หรอกครับผมวันนี้คืออะไรนะครับ นี่นะครับเป็นปืนถังพิฆาตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปืนถังนะครับ ไปเลยแป๊บหนึ่งนะผมก็ตัดมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนทำปืนถังนะครับ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่รู้คุณจะชอบหรือไม่นะครับ ปืนถังอะไรอ่ะ What the fuck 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 what เหี้ย โอ้ย โอ้ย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  ครับ พ่อไปจับไก่ จังหวะนี้ครับปืนถังแตกไปแล้วครับเดี๋ยวกับพม่าเลยว่ะ นะครับผมก็จะมาสอนครับ อย่างแรกก็มีพวกนี้นะครับ ครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ คุณเอาวางของตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบทุบ ทุบสี่บล็อกนะครับ แล้วยาวยาวยาวเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ได้วะ ตบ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 ไป หนึ่งครับ โอ้ย ลืมครับคุณต้องเอาอันนี้ด้วยนะครับ แอบ นะครับ ทีนี้ผมก็จะสอนไฟกระพริบนะครับอันหนึ่ง จึ๊บ เอาน้ำวางไว้เลยนะครับ เอาแค่นี้พอ นะครับ เราก็ขอนอนไปก่อนนะครับ นี่มุก นอนดีกว่านะครับ เช้าขึ้นมาเราก็ทำต่อเลยครับ คุณนะครับต้องทำอย่างนี้นะครับเอาไว้ตรงข้างๆครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับประมาณ3 เส้นนะครับ1 2 3แล้วคุณก็เลี้ยวเข้ามาครับ เลี้ยวให้มันติดกันเลยครับแล้วคุณก็เอามา ดึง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 เอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวแค่นี้ แล้วก็อันนี้นะครับ เอาอีก2บล็อกนะครับคุณก็เอานี้เอาบล็อกไหนก็ได้นะครับผมก็ใส่ปุ๊บ ใส่ไปนะครับคุณมันเห็นไหมกระพริบใช่ไหมครับก็ใส่ข้างบนครับ นี่ครับมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ตอนแรกต่อไปเอ้ยไม่ใช่ตอนแรกต่อไปครับก็ใส่ระเบิดเข้าไปครับระเบิด แทนนี่แหละ ระเบิดระเบิดระเบิด จัว ตอนนี้ผมก็ถ่ายตอนค่ำนะครับเสร็จแล้วนะครับ คุณอยากเห็นปืนถังแล้วใช่ไหม แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับมันต้องรอนะครับเดี๋ยวนะครับ ปืนถังบะไลจดละตะฟอกงบางครั้งนะมันก็แหลกอย่างนี้นะครับนั่นไงว่าแหละ อิสัต ปืนถังกู นะครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับเว้ยปืนถังกูก็ไลค์ด้วยก็ติดตามเนอะ เฮ้ยยังลืม แล้วผมก็จะพามาดูบ้านของผมนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเอาอย่างไรวะ บ้านเสีย What the heck บ้านผม หายไป หายจากลาโลก ที่บ้านผมหาย แม่งก็ที่บ้านหาย อาจจะโอ้ยนอนี่แหละครับบ้านของผมนะครับ <laughs> อยู่แมงซะใหญ่ อย่าทุบเป็นอันเด็ดขาดเพราะว่ามันอัศจรรย์สุดๆนะครับผมก็จะพามาดูห้องต่างๆนะครับห้องครัว เอ้ยห้องครัวนะครับไม่ใช่ห้องครัวครับพูดผิดพูดใหม่ได้ครับ อันนี้ก็ห้องนั่งเล่นครับนี่ห้องนั่งเล่นอันนี้ห้องช้อปปิ้งครับอันนี้เป็น ที่เตาอันที่มา กินเลี้ยงอะไรครับอันนี้เป็นสระว่ายน้ำก็ดูเข้าไปแล้วก็เล่นแป๊บนะครับ นี่ครับ คุณก็จะ รู้ใช่ไหมครับสระว่ายน้ำเอาเล่นยังไงถ้าคุณเล่นผิดนะครับคุณอาจตายได้นะครับเพราะจมน้ำนะครับอันนี้เล่นเกมครับ อันนี้ fighting ครับโจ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 เล่นเกมมันๆอยู่คนเดียวโว้โว้ตอนนี้ครับผมก็รอพ่อกินข้าวนะครับพ่อผมไปเอาไก่นะครับ อุ้ย นี่ครับอันนี้เก็บ fighting นะครับ บาย นี่อันนี้เป็นห้องนอนนะครับนี่ครับดูนะครับ อันนี้ตอนนอนก็นอนดูดูครับ อันนี้ห้องส้วมครับอันนี้ห้องส้วม อันนี้คือการห้องส้วมนะครับ ติดเข้าไป นี่ครับเวลามืดๆนะครับ เราก็ควรทำอย่างนี้ครับแล้วก็กดไฟแป๊บ จึ๊บ จึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ลืมกระดาษ เช็ดตูด กระดาษเช็ดตูดนะครับ อุ้ย เสร็จได้แค่อันเดียวเอง โอเค ภาค 0.14.0 มันแหลกหน่อยครับ ก็ เราก็จะเล่น ขออนุญาตนะครับหมามากวนครับโอ้ยแป๊บหนึ่งออกก่อนดิ แม่งเลย เอ้ยหมาเอ้ยออก โอ้ยเหี้ย อย่าพึ่งดิ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเข้าผมมาพอดีเลย